เขาแต่งหน้าเป็นแบบ น่ารัก เฟียนิดนึง จะเล่น TikTok อะไรดีอะมีนำเหนือ
เมาคีเมาคี
ชวนเล่น
ล่าสัตว์เมา ล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ทำได้ไหม ต้องเต้นแบบเขาก็ได้
ดอกอ้อดอกอ้อสอนอยู่ แม่ค่ะนี่ไงคะคนสอนฟ้อนไง
1 2 3 น่ารักเปล่า1 2 3
สาว16ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น Happy Birthday นะคะพี่ยิ้มก็ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีๆนะ Happy Birthday นะคะพลอยมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา <laughs> Happy Birthday นะคะขอให้มีความสุขสดชื่นรวยๆประสบความสำเร็จนะคะ
นี่ค่ะ
ไม่ก็รอให้พูดอะไรไง
ไม่ไหวแล้วเด้อ
อ้ายใช่กำลังจะพูดอยู่ เขาน่ารักเขาทำงานดีมากเลยค่ะ
แต่แม่ก็น่ารักนะ เอ้ย
กินอะไรถึงสวย
กินน้ำเปล่านอนหลับเยอะ
กินน้ำผึ้งค่ะ ไก่คึกคักแม่ดิตลอดเลย
แม่ค่ะมีน้องบอกว่าเจอพี่นนนี่ที่เชียงใหม่เหมือนเจอแม่เลย
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
นนนี่บอกกลับบ้านมาได้ละ
แม่บอกให้พี่นนนี่กลับบ้านได้แล้ว
ใช่ มีความสุข ที่สังเกตเนาะเนี่ยจะรีบกลับไปถอดเพราะเครื่องนี่ใส่ตลอดเลยไม่เครื่องบ้าง
ได้กลิ่นน้ำมันเหลือง
มองแม่ไม่ชัด
ได้กลิ่นค่ะน้ำมันเหลือง
แม่
ไม่ใช่
ไปนวดข้อมือให้พี่โต้แล้ว
bye bye
bye นะดูแลสุขภาพนะคะ อันนี้เปิดกระจกไหมคะวันนี้
เปิด
แม่ต้องทำได้แล้วอ่ะ